ครับขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่อง SGOT LAND กันอีกเช่นเคยครับและในครั้งนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์การก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ที่อีสานกันครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ด้านหลังผมเนี่ย เป็นรางรถไฟที่เขานำมา ถิ่มไว้นะครับทุกคนบ่แม่นถิ่มไว้ดอกแต่ว่านำมาเก็บไว้ก่อนเพื่อที่จะรอการเรียงรางให้มันมีความเป็นแบบยาวๆแล้วก็ใช้งานได้ครับทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามีรางมากมายเต็มอาลาดอยู่นี่เลยนะครับทุกคนเห็นบ่ มันจะมีความเป็นแบบ ใหญ่อยู่นะ แต่ว่ามันจะขึ้นสนิมหมดเลยอ่ะทุกคน ซึ่งโครงการนี้ครับข่าวๆเนาะครับทุกคนเขาก็สิได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับทุกคน โครงการก่อสร้างทางรถไฟสายคู่สายใหม่ผ่านพื้นที่ทั้งหมด หก จังหวัดครับทุกคน ซึ่งก็คือจังหวัด ขอนแก่นบ้านไผ่แล้วก็จังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ด มุกดาหารยโสธรแล้วก็นครพนมครับ ระยะทางอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรครับทุกคนหมดเงินไปประมาณ หกสิบหกหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบแปดจุดสามสาม ล้านบาทครับทุกคนก็ถือว่าแพงมากๆเลยครับทุกคนเพราะว่า <laughs> เงินเนาะมันต้องได้ซื้อนั่นซื้อนี่หลายอย่างถึงค่าจ้างพนักงานค่าจ้างคนงานแล้วก็ค่าจ้างอุปกรณ์พวกนี้นะครับนะทุกคนและบ่เพียงแค่นั้นครับยังบ่รวมการก่อสร้างสถานีรถไฟอีกเด้ที่สิสร้างตามทางระยะทางต่างๆของรถไฟอีกเออก็ถือว่าเป็นเส้นทางใหม่ที่แบบตื่นตาตื่นใจมากเลยโอเคครับและนี่คือส่วนหนึ่งของบริเวณที่เขาเอารางไฟมาเก็บไว้ครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบริเวณนั้นครับ ซึ่งต้องบอกว่า คันทุกคนได้เห็นทุกคนสิคิดเลยว่า รถไฟบ่ได้เขาบ่ได้สร้างสะพานให้รถไฟข้ามแต่ว่าก็คือ รถไฟล่ะสิลอดใต้สะพานรถที่แบบมอเตอร์ไซค์รถยนต์เขาสิขี่ขึ้นสะพานให้รถไฟแล่นใต้ เป็นหยังวะติคันรถไฟแล่นขึ้นสะพานหาแบบ คนเขาเข้าห้องน้ำหรือหยังเนาะคือมันบ่มีถังเก็บขี้ไงมันตกลงมาใส่หัวคนใดเขาก็เลยต้องเฮ็ดจั่งซั้นนะคิดว่าโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันดีกว่าข้างหน้าครับ โอเคครับแล้วกันนี่ก็อยู่บริเวณ เอ่อถนนนะครับนะทุกคนถนนเขากับพังเรียบร้อยแล้วเด้เออแล้วที่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งหม้องนี้ หม้องนี้เป็นดินเป็นหยังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทุกคนนะแล้วก็เป็นจุดที่แบบรถแล่นไปแล่นมามากมายครับทุกคน ก็ คนคือหลายแต่ว่า <laughs> จะอายคนมากเลย และนี่ครับก็คือถนนที่เขากำลังแบบ ก่อสร้างครับทุกคนทุกคนเห็นหลุมบ่ เห็นโครงเหล็กนี่บ่อ่าเขาก็คือมันจะมีถนนฝั่งนู้นบ่แล้วเขาก็สิ เฮ็ดสะพานขึ้นมาแล้วก็ข้ามมาฮอดพี่ปึ๊บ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 แล้วก็จะให้รถที่แล่นไปแล่นมาในหมู่เนี่ยขึ้นสะพานรถไฟเนี่ย รถไฟเขาก็สิสร้างมาหม้องนั้นบ่เขาก็สิ แล่นลอดใต้สะพานครับจุบๆๆไปประมาณนี้ลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันสิบ่มีไม้กั้นรถไฟครับทุกคนและนี่ครับหลุมนี่ก็มีความลึกอยู่ที่ประมาณหลายเมตรนะทุกคนนะประมาณ ผมสองคนต่อกัน ผมครึ่งสองคนครึ่งประมาณนี้ครับต่อกัน อันนี้ผมก็อยากไปรีวิวอยู่ไกลๆแต่ว่า เดี๋ยวไปลองไปเบิ่งครับทุกคนก็สิประมาณนี้นะ สำหรับการก่อสร้างทางรถไฟแห่งใหม่ครับทุกคนที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากๆเลยสำหรับมื้อนี้ครับ โอเค หลังเฮาครับทุกคน ฝั่งหนึ่งเขาก็เริ่มสิก่อสร้างเรียบร้อยแล้วครับผมก็ ระดับเสาเขาสิเรียงลำดับจาก สั้นไปสูงนะทุกคน เพื่อที่จะเป็นแบบ ถนนที่เป็นไล่ระดับขึ้นไปข้างเทิงครับเห็นบ่ ฝั่งนั้นเขาล้อมเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้เขาก็ล้อมเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็บ่กล้าไปรีวิวไกลเพราะว่าหากเกิดอุบัติเหตุนะทุกคนนะ และเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่แบบ รางรถไฟบ่วะ นี่นี่เห็นบ่ เห็นสะพานหน่อยๆนั่นบ่ หั่นล่ะคือเส้นทางที่รถไฟ สิแล่นข้ามก็คือจุดๆนั้นครับ คิดว่านะหม้องนี้ก็น่าจะแม่นหม้องนี้ก็น่าจะแม่น ถือก็ถือว่า เป็นโครงการที่แบบดีที่สุด เพราะว่าบ่เคยมีเส้นทางรถไฟสายใดที่แล่นมาทางอีสานตะวันออกครับทุกคน โอเคครับก็เป็นจะได้กันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนคันไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยว ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับนะทุกคนคันคลิปหน้ามีการอัปเดต หรือมีการสร้างสะพานใหม่ๆเกิดขึ้นเดี๋ยวสิมาอัดอัดวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย